สวัสดีค่ะ พี่น้องคะทักทายกันเว้าข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำศิลปินคนดังเดี๋ยวคลิปนี้เว้าเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้าเกี่ยวกับแม่หน่อย แม่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เรื่องนี้เว้ากะเว้าเนาะหลายคนบ่เคยฮู้มาก่อนเลยพี่น้องฮู้แต่ว่าเมื่อคืนนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร เป็นบ้านเกิดแม่หน่อยหลายคนเว้าแบบนี้ เป็นบ้านเกิดแม่หน่อย แต่ก็บ่ฮู้ว่าเอ้าแล้วบ้านเพิ่นอยู่หมู่บ้านหยังอยู่หม่องใดอีหยังจังใดบ่มีไผฮู้หรือว่าคนที่ฮู้ก็น้อยแฮงประมาณนั้น แม้กระทั่งเมื่อคืนที่ได้ยินนะคะ พี่น้องเรื่องนี้เนาะที่ได้ยินพ่อยุทธแน่พ่อกานต์ชัยแน่พระเอกต้นวิมลชัยแล้วก็อีกหลายๆคน ยังบ่ฮู้มาก่อนเลยทีเดียวพี่น้องบ่ฮู้มาก่อนว่าแม่หน่อยเป็นคนอำเภอวานรนิวาสแล้วบ้านอยู่แค่ใกล้ๆกันกับหน้าโรงพยาบาลอำเภอวานรนิวาสพี่น้อง หลายคนพ่อกานต์ชัยนี่บอกว่าข่อยละคิดว่าบ้านเจ้าเข้าไปอีก5กิโล10กิโลจากอำเภอวานรนิวาสว่าซั่นบ่แม่นแม่หน่อยว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันกับหน้าโรงพยาบาลนั่นเองพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังคือบ่ฮู้แม่หน่อยบอกว่าเวลาที่แม่หน่อยกลับเมือยามญาติพี่น้องทั้งบ้าน เพิ่นก็บ่ได้ออกสื่อบ่ได้เป็นข่าวน่ะนะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่บ่ฮู้ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าชีวิตของแม่หน่อยนะคะพี่น้องนี่ก็บ่ฮู้มาก่อนคือกัน ว่าแม่หน่อยก็คือพ่อกับแม่เพิ่นจากไปแล้ว แล้วแม่หน่อยเป็นคนบ่มีบ้านพี่น้อง เป็นคนบ่มีบ้านเป็นของเจ้าของ หมายถึงว่าถ้าแม่นกลับไปก็ต้องไปพักบ้านญาติพี่น้อง เบิดอำเภอนั่นนามสกุลเพิ่นนี่เนาะเพิ่นบอกว่าญาติพี่น้องหลายแฮงแต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยฮู้จัก เพราะว่าชีวิตของเพิ่นน่ะคือหลังจากขายบ้านออกไปแล้วจังซี่เนาะเพิ่นก็ไปใช้ชีวิตในกรุงเทพกรุงไทยไปทำการทำงาน กลับมาเป็นบางเทื่อก็มายามญาติพี่น้องเท่านั้นเอง แต่บ่มีบ้านเป็นของเจ้าของพี่น้อง บ่อยากเชื่อเลยว่าบ่มีบ้านเป็นของเจ้าของพี่น้อง จนมื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งสร้างบ้านสร้างคฤหาสน์ให้หลังบักใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีแล้วมีบ้านเป็นของเจ้าของแล้วสำหรับแม่หน่อยก็ได้นะคะ แต่ว่าหม่องนี้นะบ่อยากเชื่อเราก็เพิ่งได้ยินเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องพ่อกานต์ชัยก็ยังแบบเอ้าแม่นบ่ข่อยก็ฮอกกูฮู้นี่ได้ผัดว่าพ่อยุทธก็คือกันพี่น้อง อีกหลายคนสาวน้ำยืนว่าถ้าได้เห็นคลิปนี้ได้ฟังคลิปนี้กับบ่คิดมาก่อนเนาะว่าแม่หน่อยเพิ่นจะมีชีวิตที่ เพิ่นบอกว่าลำบาก ด้วยความลำบาก บ้านก็เลยต้องจำเป็นต้องขายออกไป เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ้านก็จำเป็นต้องขายออกไป แล้วเพิ่นก็ต้องจำเป็นต้องไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯกรุงไทยตั้งแต่อายุ 14 ปีพี่น้อง เอา บัดตานี้เว้าเรื่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าเรื่องชีวิตของแม่หน่อยเนาะ ที่ว่ามื้อคืนนี้ได้ยินได้ฟัง เพิ่นเว้าให้ฟังนะคะ เพิ่นเว้าในคลิปเนาะ มื้อคืนนี้สาวน้ำยืนนั่นฝันพี่น้อง เว้าความฝันนำก่อน ฝันเห็นแม่หน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิแปลอีหยังเป็นจั่งใดกะแล้วแต่พี่น้อง สาวน้ำยืนน่ะฝันเห็นแม่หน่อย ฝันว่าประมาณว่าเหมือนปั๊บย่างไปคุยกันกับแม่หน่อยนี่ล่ะ แล้วแม่หน่อยกะหยิบคือจั่งฮูปช้างนี่ค่ะพี่น้อง เป็นน้อยๆดอก เป็นน้อยน้อยๆ เป็นเหมือนจักสิเป็นเพชรหรือว่าเป็นแก้วน่ะนะพี่น้อง แต่เป็นน้อยๆ แบบลักษณะกลมๆน้อยๆ เหมือนช้างตัวน้อยๆ แต่ว่าเป็นคือเพชรนี่ล่ะพี่น้อง จักเป็นเพชรหรือเป็นแก้วหม่องนี้บ่แน่ใจพี่น้อง แต่ว่าแม่หน่อยเอามาให้เบิ่ง แม่หน่อยเอามาให้เบิ่ง ยื่นมาให้เบิ่งแบบยื่นมาแบบนี้นะคะพี่น้อง ยื่นมาบอกว่าแม่น้ำยืนเบิ่งนี่ติล่ะว่าซั่น เบิ่งนี่ติล่ะ ก็เลยว่าเอ้า แม่หน่อยได้มาแต่ไส ได้มาแต่ไสน้อจ้ะ ก็ถามกันประมาณนี้ จำได้ว่าลาวว่ามีคนให้มา แต่ว่าสาวน้ำยืนนั่นจำบ่ได้ว่าให้มาแต่ไสเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นลักษณะเป็นช้าง เป็นแบบงามแฮงพี่น้อง เป็นประกายแบบคือจั่งเพชรนี่ล่ะ จักสิแม่นเพชรหรือสิเป็นแก้วนั่นนะ แต่ว่าหั่นระยิบระยับเป็นแบบใส แบบเป็นโต เป็นโตช้างน้อยๆค่ะพี่น้อง สาวน้ำยืนฝันแบบนี้ ซอยแปลความฝันนำแน่พี่น้อง บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ อยู่ดีๆก็ฝันเห็นแม่หน่อยแบบนี้ ว่าสิทักไปคุยกันกับลาวอยู่เด้ อันฝันเห็นแบบนี้ แล้วปรากฏว่าตื่นก่อนพี่น้อง บ่ทันได้สอบถามว่าแม่หน่อยได้มาจากไส หรือว่าอีหยังจั่งใดน่ะนะ ได้เห็นแต่เพิ่นว่า แม่น้ำยืน นี่มาเบิ่งนี่ มีหยังสิให้เบิ่ง เพิ่นว่า เพิ่นก็เอาโชว์ให้เบิ่งอะนะ ก็เลยถามว่า แม่หน่อยได้มาแต่ไสน้อจ้า คืองามแท้ประมาณนี้ เพิ่นก็ว่าคือจั่งเอามาแต่ไสนี่ล่ะพี่น้อง มันจำบ่ได้อีหลีนะคะ แต่นี่คือความฝันเด้อ สาวน้ำยืนฝันเห็นแม่หน่อยมื้อคืน แล้วก็หลังจากนั้นก็จั่งมาเห็นคลิป มาเห็นคลิปที่สาวน้ำยืนเว้านี่นะคะ มาเห็นคลิปที่ว่าเห็นนำพระเอกต้นวิมลชัย เห็นที่ว่าแม่หน่อยเว้าให้ฟังว่าบ้านแม่หน่อยอยู่นี่ว่าซั่นนี่ โรงเรียนแม่หน่อยก็อยู่ใกล้ๆนี่ แม่หน่อยก็เรียนโรงเรียนนี่ บ้านก็อยู่ใกล้ๆหน้าโรงพยาบาลนี่ เพิ่นว่านะคะ อันบ่แม่นอยู่ไกลๆ หลายคนอาจจะคิดว่าบ้านแม่หน่อยอยู่หมู่บ้านใดน้อ ห่างจากนี่ไป 5 โล 10 โลบ่ จั่งซี้เนาะ คือพ่อกานต์ชัยเว้า เพิ่นบอกว่าบ่แม่นค่ะ ก็คือเพิ่นก็อยู่แถวๆหน้าโรงพยาบาลนั่นล่ะ แต่เป็นคนที่ตอนนี้เว้าก็คือ ถ้าอยู่บ้านหม่องอำเภอวานรนิวาส บ่มีบ้านเป็นของเจ้าของพี่น้อง มีแต่ว่าบ้านญาติพี่น้อง ถ้าแม่นกลับไปยาม ก็คือเพิ่นก็ไปเรื่อยอยู่นะเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นบ่ออกสื่อเท่านั้นเองเนาะ ก็คือไปยามญาติพี่น้อง ไปหาป้า ไป ญาติพี่น้องนั่นเพิ่นไปหาอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเรื่องที่บ่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนะคะพี่น้อง แล้วเป็นจั่งใดมื้อคืนนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเมือยามบ้านเกิดแม่ เป็นจั่งใดแน่ ป๊าดพี่น้องเอ๋ย คนแห่มาเบิ่งว่าแม่นมาเบิดสกลนคร สาวน้ำยืนเอิ้นว่าคน 180,000 พี่น้องเอ๋ย พ่อกานต์ชัยนั่นบอกว่าคน 20,000 กว่า น่าจะ 20,000 ขึ้นประมาณนี้เนาะ แต่ว่าสาวน้ำยืนนี่เอิ้นเลยล่ะว่าคน 180,000 พี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่ได้นับเนาะ คนหลายอีหลีพี่น้อง คนหลายแฮง คนหลาย มาลัยก็หลายพี่น้อง มาลัยอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ป๊าดเนาะ คืออุ๋งอิ๋งมีมาลัยทุกวัน อุ๋งอิ๋งหนึ่งเดียวในโลกพี่น้อง มีมาลัยรายวัน ตอนนี้วันละแสนกว่าพี่น้อง หลักแสน มื้อคืนหลักแสนพี่น้องค่ะ มาลัยมื้อละแสน มื้อละแสน คิดเล่นๆ เนาะ แต่ว่าลางมื้อหลายกว่านั้นเด้ มื้อพิเศษหลายแสนกว่านั้นว่าซั่น อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีมาลัยทุกวันค่ะ มีมาลัยซุมื้อ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลก หลายคนนี่อยากไปหา อยากไปเห็น มื้อคืนอยู่วานรนิวาส จังหวัดสกลนครพี่น้อง มาลัยก็เบิ่งเอาโลดค่ะ นี่ มาลัยก็เบิ่งเอาโลดนะคะ หลายส่ำนี่ล่ะ อีหล่าโพสต์ขอบคุณ โพสต์ส่งงานไว้แล้วเนาะ ส่วนมื้อแลงนี่ บัดตานี่ มื้อคืนนี่อยู่วานรนิวาส คนว่าแม่นสิเหยียบกัน คน 180,000 ส่วนมื้อแลงนี่สิไปร้อยเอ็ด อย่าให้แพ้เขาเด้อ <laughs> พี่น้องทางร้อยเอ็ดค่ะ อย่าให้แพ้พี่น้องทางวานรนิวาสเด้อ มื้อแลงนี่นะคะ ไปม่วนซื่นกับลูกสาว ไปจับมือน้อยๆ ลูกสาวเนี่ยพี่น้อง ไปม่วนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะ นี่ มื้อแลงนี่เพิ่นจะไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านพรหมจรรย์นะคะพี่น้อง ตำบลโคกม่วง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นี่มาพ้อกันเด้อจ้ะ เพิ่นว่านะคะ ป๊าด พี่น้องเอ๋ย จะแม่นงามหลาย ลูกสาวพี่น้อง งามวันงามคืน สวยวันสวยคืน คือว่าเนาะ เริ่มเป็นสาวพี่น้อง เป็นสาว 19 20 ไปนี่ก็ อุ้ยเนาะ พุ้นน่ะ งามขึ้นซุมื้อแม่นบ่ <laughs> เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องคะ เห็นบ่ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นใหญ่ขึ้นเป็นสาวขึ้นเนาะ แต่งโตแต่งตนขึ้น งามคือว่าพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็งามบัดตานี้ สวยคักสวยแน่พี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอา เบิ่งเอานะคะ มื้อแลงอย่าให้แพ้เขาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องทางร้อยเอ็ดค่ะ ไปหลายๆ ไปหลายๆ นะคะ สู้เขา <laughs> สู้เขาว่าซั่น ให้หลายๆ ให้ม่วนๆ นะคะพี่น้อง มื้อแลงนี้ ไปหาลูกสาวค่ะ ม่วนๆ กันสู่คู่สู่คน ขอบคุณที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ